ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นพระนางอีกคู่ที่แฟนๆ ตั้งหน้าตั้งตารอคอย ทั้งผลงานละครและอีเวนต์คู่กันค่ะสำหรับเข้มหัสวีร์และพิ้งค์พลอยปภาวดี พระนางจากละครเรื่องเมืองแก้ว ที่ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงของการถ่ายทำอยู่ค่ะ ล่าสุดระหว่างที่รอละครออนแอร์เข้มพิงก็ไม่ปล่อยให้ เอฟ ซี แฟนคลับคิดถึงนานหรอกนะคะ เพราะทั้งคู่กำลังจะมีงานคู่กันกับงาน สี่ ปี Anniversary Uranus Clinic The Mall Life Store ท่าพระ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ณ The Mall ท่าพระค่ะทุกคน ว้าวว้าวว้าวรับรองเลยนะคะ ว่า เอฟ ซี ต้องได้สัมผัสถึงความหล่อ ความสวย และความปังของเข้มพิงกันอย่างแน่นอนค่ะ